สวัสดีครับผม ช่วงนี้พายุเข้าประเทศไทย 2-3 ลูกซ้อนนะ ตัดไม้ไผ่ตัวไหนครับ มันพาดสายไฟ เราน้ำขึ้นครับวันนี้ก็เลยจะมาดูมอเตอร์สักหน่อยครับว่าน้ำขึ้นถึงหรือเปล่า นี่ครับมอเตอร์ ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่าครับ แต่ไม่น่าถึงนะครับ ดูครับ น้ำแรงมากครับ จำได้ไหมครับ มันคลิปก่อนที่บอกว่าถ้าน้ำมันขึ้นเราจะถึงหิน ตอนนี้เริ่มมาเห็นหินแล้วครับ นี่น้ำเป็นสีน้ำตาลแล้วครับ แต่ยังไม่ถึงมอเตอร์เราครับ ยังอยู่ดีครับโอเคครับ เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆครับ น้ำขึ้นน้ำลงยังไง ตอนนี้ขอถางหญ้าตรงมอเตอร์ตัวไหนครับ ไม่ได้ลงมาดูนานแล้วครับ เป็นเดือนได้แล้วที่ฝนตก โอเคครับ นี่ครับผมตอนนี้อยู่บนสะพานครับ น้ำป่ากำลังมาครับฝนตก ทั้งวันมา 3-4 ชั่วโมงแล้วครับ น้ำกำลังไหล เชี่ยวเลยครับ ปกติน้ำตัวนี้จะใสมากนะครับเดี๋ยวน้ำป่าลงมามันก็เลยจะเป็นน้ำสีแดงๆครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะ นี่ครับผม เตรียมพร้อมรับมือน้ำครับเมื่อกี้ไปดู มอเตอร์มา น้ำไม่น่าขึ้นถึงครับเพราะตอนนี้ฝนหยุดแล้วครับ เดี๋ยวอีกไม่เกินชั่วโมง น้ำก็น่า จะลดลงแล้วครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ เตือนครับช่วงนี้ฝนตก น้ำท่วมบ่อยครับ เอาใจช่วยครับบนน้ำท่วมครับ เป็นกำลังใจครับผม สำหรับคลิปนี้ แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับไปแล้วครับ